วงข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ เราจะ มาอ่านพระธรรมของพระเจ้าร่วมกันนะครับ วันนี้มาถึงพระธรรม วิวรณ์บทที่หกนะครับ วิวรณ์บทที่หนึ่งทำให้เราได้รู้ว่า อัครทูตยอห์นได้ รับพระราชสารหรือพระวจนะที่มาจากพระเจ้า แล้ว พระคำของพระเจ้าได้เปิดเผยให้ อัครทูตยอห์นเนี่ยได้เห็น อนาคตศาสตร์หรือได้เห็น คำพยากรณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ มีถ้อยคำที่เตือนไปยังคริสตจักรทั้งเจ็ดในบทที่สองบทที่สาม นะครับ แล้วก็บทที่สี่บทที่ห้าทำให้เราเห็นภาพเนาะว่า เมื่อ มีถ้อยคำไปถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดแล้ว ทูตสวรรค์ได้นำ อัครทูตยอห์นเนี่ยนะครับ ไป ที่ภาพไปที่สวรรค์เห็นภาพของการนมัสการพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ นะครับเนาะแล้วก็ ในขณะที่นมัสการสรรเสริญพระเจ้านั้น ที่พระหัตถ์ขวาของพระเจ้า มีหนังสือม้วน ซึ่งหนังสือม้วนนั้น นะมีทูตสวรรค์บอกว่าใครสามารถ มีใครคู่ควรที่จะ แกะตราที่ผนึก หนังสือม้วนนี้ได้ไม่มีใครสามารถที่จะ ไม่มีใครคู่ควรที่จะเปิดผนึกหนังสือม้วนนี้ได้ นะครับ แล้วก็ ในที่สุดเนี่ย ก็ ผู้อาวุโสผู้หนึ่ง ก็ได้ บอกว่า พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสมควร ได้ ผู้ทรงสมควรที่จะเปิด ตราแกะตราหนังสือม้วนนี้ ได้เพียงผู้เดียว นะครับแล้วก็ ในบทที่หกนะเราก็จะมาดูด้วยกันว่า พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสมควรแกะตราหนังสือม้วนนี้นะครับมีทั้งหมดเจ็ดดวงเนี่ยแต่ละดวงหมายถึงอะไรนะครับในบทที่ หกนี้ มี การแกะตรา แค่เจ็ดดวงนะครับเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับในหัวข้อ การพิพากษาเหนือโลกที่เสื่อมทราม พระเยซูคริสต์ทรงควบคุมประวัติศาสตร์โลกอย่างไร การพิพากษาโลกที่เสื่อมทรามเป็นอย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ ใน บทนี้ก็อยู่ในโครงเรื่องที่สองเป็นหัวข้อการแกะตราทั้งเจ็ดนะครับ เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับในข้อที่หนึ่ง และข้าพเจ้าเห็นพระเมษโปดก พระเมษโปดกก็คือแกะ ของพระเจ้า แกะเพื่อถวายบูชาสำหรับพระเจ้า พระเมษโปดกคือพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็น ลูกแกะ เป็นแกะที่ ถวายบูชาแด่พระเจ้านะครับ และข้าพเจ้าเห็นพระเมษโปดกทรงแกะตราดวงหนึ่งในเจ็ดดวงนั้น และข้าพเจ้าได้ยินเสียง ขอไปได้ยินสิ่งมีชีวิตตนหนึ่งในสี่ตนนั้นร้องเสียงดังเหมือนอย่างเสียงฟ้าร้องว่ามาเถอะ พี่น้องครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับนี่เป็นการพิพากษาชุดแรกนะครับจาก ทั้งหมดสามชุด แต่ละชุด มีเจ็ดอย่าง โดยอีกสองชุดคือแตรแล้วก็ขันนะอยู่ใน บทต่อๆไปที่เราจะอ่านนะครับ ขณะที่ตราแต่ละดวงถูกเปิดออกพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระเมษโปดกก็ เคลื่อนเหตุการณ์ซึ่งจะนำไปสู่บั้นปลายของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ หนังสือม้วน ยัง เปิด จะยังเปิดไม่ครบถ้วนจนกว่า จะแกะตราดวงที่เจ็ด นะครับ เนื้อหาสาระในหนังสือม้วนเผยให้เห็นถึงความเสื่อมทรามของมนุษยชาติ และแสดงให้เห็นถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้า เหนือเหตุการณ์แห่งประวัติศาสตร์ของมนุษย์การพิพากษาของพระเจ้า ถูกเปิดเผยเป็นลำดับนะครับลำดับแรกคือตราทั้งเจ็ด ลำดับที่สองคือแตรแห่งการพิพากษาทั้งเจ็ด ลำดับที่สามคือ ขัน แห่งพระพิโรธหรือชามแห่งความกริ้วของพระเจ้า นะครับ เราอ่านกันต่อนะครับในบทที่สองข้าพเจ้าก็เห็นและนี่แน่ม้าสีขาวตัวหนึ่งออกมาผู้ที่ขี่ม้าตัวนั้น คือขอไป ถือธนู และได้รับมอบมงกุฎแล้วท่านก็ออกไปอย่างมีชัยและเพื่อจะได้ชัยชนะ รองครับ เมื่อแกะตราดวงแรกม้า นะสี่ตัว ก็ปรากฏนะม้าแต่ละตัวก็เริ่มปรากฏนะ ม้าเหล่านี้เนี่ยหมายตั้งแต่เดี๋ยวจะมีตัวโตต่อๆไปด้วยนะครับ ม้าเหล่านี้นะครับหมายถึงการพิพากษาของพระเจ้าต่อบาปแล้วก็การกบฏ ของประชาชาติของประชาชนของมนุษย์ พระเจ้าผู้นำทิศทาง ประวัติศาสตร์มนุษย์ทรงใช้แม้กระทั่งศัตรูของพระองค์ทำให้ พระประสงค์สำเร็จ ม้าสี่ตัวเป็นการชิมลางของการพิพากษา ขึ้น ขั้นสุดท้ายที่จะมาถึง บางคน บนภูเขามะกอกเทศนะ ซึ่งวันนั้นพระเยซูคริสต์ได้เปิดเผยนะในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ ที่ภูเขามะกอกเทศพระองค์ทรง เปิดเผยถึง ยุคสุดท้ายนะ ม้าแต่ละตัวในบทนี้เราอ่านนี้นะครับสีต่างๆกันนะบางคนกล่าวว่าอาจจะ ม้าสีขาวที่เราเห็นที่เราอ่านไปนะครับ ม้าสีขาวคือชัยชนะ และผู้ขับขี่คือพระคริสต์ บางคนอาจจะมองว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ ม้าอีกสามตัวที่ที่เหลือนะเกี่ยวข้องกับการพิพากษา ฉะนั้น ม้าสีขาว กับผู้ขับขี่ ไม่น่าจะเป็นพระเยซูคริสต์ ม้าที่ ม้าทั้งสี่ เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของการพิพากษาของพระเยซูคริสต์ ตั้งแต่ม้าสีขาวที่เราอ่านนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงเปิดเผยให้รู้ว่า สถานการณ์หรือการพิพากษาจะเป็นไปอย่างไรนะครับ เป็นการเร่ง ไปของพระคริสต์พระเยซูคริสต์ทรงเร่งไปนะ ขี่ม้าขาวออกมาในตอนนี้ในฐานะที่ผู้พิชิต ก็คือเป็น เป็นผู้ที่ เป็นปฏิปักษ์ของพระเยซูเป็นผู้ที่ต่อต้านพระเยซูนะขี่ม้าสีขาวเหมือนว่านะมีชัยชนะเหมือนมีความสำเร็จอยู่ในเวลานี้นะครับ แต่พระเจ้าทรงใช้ศัตรูใช้กบฏใช้ ปฏิปักษ์ของพระองค์เนี่ยเป็นเครื่องมือ ในการพิพากษา ม้าสีอื่นๆ เป็นสัญลักษณ์ของการพิพากษาต่างๆม้าสีแดงหมายถึงสงครามเนาะการนองเลือด สีดำหมายถึงการกันดารอาหารแล้วก็ม้าสีเขียวหม่นหรือสีกระเลวเนี่ย คือความตาย นะ น้องเราจะมาอ่านกันต่อนะครับ ข้อที่สามเมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่สองข้าพเจ้าก็ได้ยินสิ่งมีชีวิตที่สองร้องว่ามาเถอะและม้าอีกตัวหนึ่งเข้ามาเป็นม้าสีแดงสด ผู้ขี่ม้าตัวนี้ได้รับมอบหมายให้เอาสันติภาพไปจากแผ่นดินโลก เมื่อเพื่อให้ คนรบ ราฆ่าฟันกันและท่านผู้นี้ได้รับมอบดาบใหญ่เล่มหนึ่ง ม้าสีแดงสดเป็นม้า แล้วก็ผู้ขี่เนี่ยหมายถึงสงครามแล้วก็ความตาย จากความรุนแรงซึ่งพระเจ้า จะทรงอนุญาต ให้การเทพระพิโรธของพระองค์ลงมาบนโลก ยุคแห่งความยากลำบากแล้วก็ยุคแห่งความรุนแรง ฆาตกรรมและสงครามจะเกิดขึ้น พี่น้องครับ ในเวลานี้ก็มีสงคราม เกิดขึ้นแล้วแต่จะมีสงครามใหญ่เกิดขึ้นในตอนสิ้นยุคนะครับข้อที่ห้า เมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่สามข้าพเจ้าก็ได้ยินสิ่งมีชีวิตที่สามร้องว่ามาเถิดแล้วข้าพเจ้าเห็นและนี่แน่ม้าสีดำตัวหนึ่งเข้ามาและผู้ที่ขี่ม้าตัวนี้ถือตราชู ม้าสีดำ และผู้ขี่ม้าหมายถึงการกันดารอาหารครั้งยิ่งใหญ่ สิ่งจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีพจะหายากแล้วก็มีราคาแพงมาก ความหิวโหยแล้วจะแผ่ออกไปทั่วโลก น้ำมันและเหล้าองุ่นหมายถึง ต้นมะกอกเทศแล้วก็เถาองุ่นซึ่งไม่ได้รับความเสียหาย รองครับ จากการกันดารอาหารมากมาย ในเวลานี้การกันดารอาหารก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อมีสงครามเกิดขึ้นความยากลำบากราคาน้ำมันแพง ราคาอาหารเริ่มแพง พี่น้องครับปุ๋ยยาซึ่งเป็น ต้นทุนในการผลิตอาหารก็เริ่มแพงขึ้น นะแพงมาก ในเวลานี้นะครับนั่นก็คือเป็นการเริ่มต้นของการกันดารอาหารที่เราไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนอย่างไรแต่ว่ารุนแรงแน่นอนนะครับฉะนั้นความยากลำบากเกิดขึ้น นะเมื่อ ยุคสุดท้ายมาถึงและในเวลานี้เราก็เห็นถึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ เราไม่คิดมาก่อนว่าจะมีสถานการณ์แบบนี้มีโรคระบาดมีการกันดารอาหาร นะมีสงครามเกิดขึ้นนะครับในเวลานี้ ข้อที่หกนะครับแล้วข้าพเจ้าได้ยิน เหมือนอย่างเสียงพูดดังออกมาจากท่ามกลางสิ่งมีชีวิตทั้งสี่นั้นว่า ข้าวสาลีราคาลิตรละหนึ่งเดนาริอันข้าวบาเล่สามลิตรต่อหนึ่งเดนาริอัน แต่ เจ้าอย่าทำอันตรายน้ำมันและเหล้าองุ่นเห็นไหมครับ มี ราคือข้าวของเครื่องอุปโภคบริโภคราคาของสินค้าที่ใช้เป็น เครื่องอุปโภคบริโภคมีราคาสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับพี่น้องครับราคา เดนาริอันเนี่ยนะพี่น้องครับไม่ใช่ถูกๆเนาะ เป็นหมื่นนะถ้าเปรียบเทียบกับเงินบาทนะ ทีนี้ความยากลำบากในเวลานี้เนี่ยนะที่ที่บันทึกไว้เนี่ยนะในเวลานั้นถ้าเกิดว่ามันราคาแพงแบบนั้น คนก็ไม่สามารถที่จะ ซื้อหามาได้นะ แต่ว่า น้ำมันและเหล้าองุ่นซึ่ง เป็น สิ่งที่เป็นอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่มาจากพระเยซูคริสต์ที่ยังให้มีอยู่นะครับข้อที่เจ็ดนะครับเมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่สี่ข้าพเจ้าได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิต ที่สี่ร้องว่ามาเถิดแล้วข้าพเจ้าเห็น และนี่แน่ม้าสีกะเลวหรือสีสีเขียวหม่นเนี่ยนะครับตัวหนึ่ง ผู้ที่ขี่ม้าตัวนี้มีชื่อว่ามัจจุราชและแดนคนตาย ก็ติดตามมาด้วยพระองค์ทรงให้ทั้งสองนี้มีอำนาจเหนือแผ่นดินโลกหนึ่งในสี่ส่วน ที่จะ ทำลายด้วยคมดาบด้วยความอดอยากด้วยโรคระบาดและสัตว์ ด้วยสัตว์ร้ายแห่งแผ่นดิน นะครับ นี่คือพยากรณ์ที่กำลัง บอกกับเราว่าในเวลานี้เนี่ยสถานการณ์ต่างๆก็เป็นไปอย่างนี้แล้วนะครับม้าสีเขียวหม่นหรือสีกระเลวเนี่ยกับผู้ขี่หมายถึงความตายหมายถึงสงครามการกระดานหารความตายภัยพิบัติ โรคภัยแล้วก็ สัตว์ร้ายจะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างน่ากลัวนะการพิพากษานี้จะรุนแรงถึงขนาดมนุษย์หนึ่งในสี่ ของโลกจะถูกฆ่าตายไป หนึ่งในสี่นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก จะ ถูกทำลายจะถูกฆ่านะครับคนที่ขี่ม้า ได้รับฤทธิ์อำนาจควบคุมอยู่เหนือหนึ่งในสี่ของแผ่นดินโลกซึ่งชี้ให้เห็นว่าพระเจ้ายังจำกัดขอบเขต การพิพากษาของพระองค์ยังไม่ครอบคลุมทั่วโลกยังมีเวลาที่ ให้ผู้ที่ยังไม่เชื่อเนี่ยหันมาหาพระเยซูคริสต์ นะละทิ้งความบาปของตน การพิพากษา ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงพระพิโรธของพระเจ้าที่มีต่อบาปแต่แสดงให้เห็นพระกรุณาธิคุณและความรักที่ให้โอกาสแก่ผู้ที่ ยังไม่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้หันมาหาพระองค์ก่อนที่พระองค์จะพิพากษาโลกครั้งสุดท้ายพี่น้องครับสถานการณ์เกิดขึ้นในเวลานี้ที่มี การการกันดารอาหารมีโรคระบาดมีสงครามเกิดขึ้น เพื่อที่จะเตือนผู้คนให้หันมาหาพระเจ้า พี่น้องที่ติดตามรับฟังอยู่ในคลื่นวิทยุชุมชนแล้วก็ใน Facebook YouTube ในเวลานี้หากท่าน ยังไม่เปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาขอให้ท่านได้เปิดใจแล้วก็มาเชื่อในพระองค์นี่คือสถานการณ์ที่เตือนนี่คือถ้อยคำที่พระเจ้า ตรัสผ่านผู้รับใช้พระเจ้าที่จะบอกกับคุณว่าพระเจ้ารักคุณและพระเจ้าไม่ประสงค์ให้คุณต้องถูกพิพากษาไปพร้อมพร้อมกับโลกใบนี้ที่เสื่อมทรามลงนะครับนะแล้วเราจะมาดูนะในข้อที่เก้าถึงสิบเอ็ดเนี่ยจะพูดถึงผู้พลีชีพนะครับ นะตราดวงที่ตราดวงที่ห้า นะผู้พลีชีพเพื่อความเชื่อนะต้องการให้พระเจ้านำความยุติธรรมสู่โลกแต่เขาได้รับคำบอกกล่าวให้รอคอยนะพระเจ้าไม่ได้ทรง ให้คอยถึง ครบจำนวนแน่นอนนะแต่เพียงแต่ว่าพระองค์ทรงมีเวลาที่เหมาะสมอย่างครบถ้วนว่าเวลาไหนพระเจ้ากำลังบอกกับผู้ที่ ถูกฆ่าตายเพราะความเชื่อเนี่ยว่าพระเจ้าไม่ลืมพวกเขา พระองค์ มีเวลา สำหรับพวกเขาอยู่แล้วแล้วก็วันหนึ่งพวกเขาจะ ฟื้นคืนมาแล้วก็ได้มาร่วม เฉลิมฉลองในแผ่นดินสวรรค์นะครับ ข้อที่เก้าเมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่ห้าข้าพเจ้าก็เห็นดวงวิญญาณทั้งหลายที่ใต้แท่นบูชาซึ่งเป็นวิญญาณของคนทั้งหลายที่ถูกฆ่าเพราะพระวจนะของพระเจ้าและเพราะคำพยานที่เขายึดถือนั้น พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแท่น แท่นบูชาหมายถึงแท่นบูชาในพระวิหารที่สัตว์ถูกนำมาฆ่าถวายบูชาเพื่อล้างบาปนะพี่น้องครับซึ่งในพันธสัญญาเดิมเนี่ยเป็นแบบนั้นแต่ในเวลานี้ไม่มีแล้ว ที่ใต้แท่นบูชาจะเป็นเลือดของสัตว์เนาะยอนมองเห็นวิญญาณของผู้พลีชีพเพื่อประกาศข่าวประเสริฐนะคนเหล่านี้ ยอมตายเพื่อ ข่าวประเสริฐเพื่อชีวิตนิรันดร์นะ ข้อที่สิบเขาทั้งหลายร้องเสียงดังว่าข้าแต่องค์เจ้านายผู้บริสุทธิ์และสัตย์จริง อีกนานเท่าใดพระองค์จึงจะทรงพิพากษาและแก้แค้นต่อคนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกซึ่งหลั่งเลือดของเรา แล้วพระองค์ประทานเสื้อคลุมสีขาวแก่พวกเขาแต่ละคน และทรงบอกให้พักต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง จนกว่าผู้ร่วมรับใช้และพี่น้องของเขาจะถูกฆ่าเหมือนอย่างพวกเขาครบถ้วนครบจำนวน เมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่หก ข้าพเจ้าเห็นแผ่นดินไหวยิ่งใหญ่ดวงอาทิตย์ กลายเป็นสีดำมืด เหมือนกับเสื้อผ้าขนสัตว์ที่ใช้ไว้ทุกข์และดวงจันทร์วันเพ็ญก็กลายเป็นเหมือนกับสีเลือด พี่น้องครับตราดวงที่หกเปลี่ยนฉากกลับมาเป็นภาพบนโลกนี้ การพิพากษาทั้งห้าตอนแรกมุ่งไป ที่ พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งโดยเฉพาะแต่การพิพากษาครั้งนี้เป็นสากล ทุกคนจะหวาดกลัว เมื่อโลกนี้สะเทือนสะท้านการพิพากษาจะ ไปทั่วทุกที่ทุกแห่งไม่มีที่แห่งใด จะรอดพ้นจากการพิพากษา ข้อที่สิบสามนะครับและดวงดาวทั้งหลายในท้องฟ้าก็ตกลงมาบนพื้นดิน เหมือนกับต้นมะเดื่อที่ถูกลมแรงพัดจนผลที่ยังไม่สุกหล่นลงมา ท้องฟ้าก็หายไปเหมือนกับหนังสือที่ถูกม้วนเก็บและภูเขาทุกลูก และเกาะทุกเกาะก็ถูกเคลื่อน ไปจากที่เดิม แล้วกษัตริย์ทั้งหลายในโลก พวกคนใหญ่คนโตบรรดานายทหารใหญ่พวกเศรษฐีพวกผู้มีอำนาจและทุกคนทั้งที่เป็นทาสหรือเสรีชนต่างซ่อนตัวอยู่ในถ้ำและโขดหินตามภูเขา พวกเขาร้องบอกกับภูเขาและโขดหินว่าจงล้มทับเราเถิดจงซ่อนเราไว้ให้พ้นจาก พระพักตร์ของพระองค์ผู้ประทับอยู่บนพระที่นั่ง และจากพระพิโรธของพระเมษโปดกเพราะว่าวันสำคัญแห่งพระพิโรธของพระองค์มาถึงแล้วและใครจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้เล่าพี่น้องครับ นี่คือ การพิพากษาเหนือโลกที่เสื่อมทรามที่ บันทึกไว้ในหนังสือไบเบิลในพระคำของพระเจ้าเป็นหนังสือศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรงให้กับเรา สิ่งที่บรรยายเนี่ยเป็นภาพที่สะเทือนสถานเป็นภาพที่น่ากลัวเป็นภาพที่ไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ได้นะพี่น้องครับผู้ที่มีตำแหน่งสูงผู้มีอำนาจทั้งหลายผู้ที่เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็เมื่อ แต่เดิมที่เขาบอกว่าไม่มีพระเจ้านะพระเจ้าเป็นใครนะเขา ทำในสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยกำลังของตัวเองเขามั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยด้วยเพราะการค้าการขายความสามารถของตัวเอง นะเขามีชื่อเสียงมีอำนาจเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีบารมีความดีงามของเขาแต่วันหนึ่งเมื่อมีการพิพากษา โลกนี้มาถึงพวกเขาก็ซ่อนตัวที่ไหนก็ไม่สามารถที่จะซ่อนตัวได้พี่น้องครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้จะอยู่ใต้พิภพหรือจะอยู่ นอกโลกนะดวงอาทิตย์นะดวงจันทร์ก็สะเทือนสถานกลายเป็นสีเลือดไกล ไม่ส่องสว่างอีกต่อไปดวงดาวก็ร่วงลงมาพี่น้องครับ ในเวลานี้ถึงแม้ว่าโอจะสร้างยานอวกาศวันหนึ่งโลกถูกพิพากษาไม่มีที่อยู่ในโลกจะไปอยู่ใน ดวงจันทร์ดาวอังคารพี่น้องไม่สามารถที่จะหนีพ้นนะครับวันนั้นพระเยซูคริสต์มา ทุกสิ่งทุกอย่างจะสะเทือนสถานแล้วก็พวกเขาเหล่านั้น โอ้ต้องการจะตายเพื่อที่จะพ้นจากการพิพากษาเพื่อที่จะพ้นจากความทุกข์ทรมานในบึงไฟนรกก็ไม่สามารถที่จะหนีพ้นได้พี่น้องครับการพิพากษานั้นรุนแรงมากฉะนั้น ให้เรายำเกรงพระเจ้านะครับ นะเมื่อได้เห็นพระเจ้าประทับเหนือพระที่นั่งมนุษย์ทุกคนทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยต่างก็พากันตกใจกลัวพี่น้องครับไม่มีใครที่จะกล้าเผชิญหน้ากับพระเจ้าได้ต่างร้องให้ภูเขาเนี่ยล้มทับตนนะ ต้องการตายต้องการที่จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปนะไม่ต้องเผชิญกับเป็นพิพากษาที่รุนแรง พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ พระวจนะคำของพระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเรานะครับ มีม้าอยู่สี่ตัวม้าสีขาวม้าสีแดง ม้าสี สีดำม้าสีเขียวหม่นนะครับทั้งสี่ตัวนี้เล็งถึงการพิพากษาเล็งถึงสิ่งที่พระเจ้าจะให้เกิดขึ้นนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดเชื่อเมตตานำเราเนาะในการที่จะยืนหยัดแล้วก็ยึดมั่นในความเชื่อพี่น้องที่เป็น ผู้เชื่ออยู่แล้วขอให้ยืนหยัดอดทนต่อความยากลำบากนะครับคนที่ ข่าวประเสริฐกว่าจะมาถึงเราในเวลานี้เนี่ยมีผู้พลีชีพเพื่อข่าวประเสริฐมามากมาย นะผู้พลีชีพเหล่านั้นเขา ยืนหยัดในความเชื่อเพื่อที่จะให้ข่าวประเสริฐไปถึงพวกเราและวันนี้ขอให้เรายืนหยัด อยู่ในความเชื่อเอเมนนะครับที่เราจะไม่ทิ้งความเชื่อถึงแม้ว่าจะเผชิญกับความยากลำบากเผชิญกับการโจมตีการทดลองการล่อลวงต่างๆมากมายแต่เราจะไม่ยอมแพ้ต่อเนื้อหนังของเราต่อตัวตนของเราหรือต่อซาตานวิญญาณชั่วต่อ โลกใบนี้เราจะยืนหยัดแล้วก็ยึดมั่นในความเชื่อต่อไปนะครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับจะทำอย่างไรไม่ให้ชีวิตเสื่อมทรามไปกับค่านิยมของโลก เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยดึงเราออกไปเราจะทำอย่างไรไม่ให้ราคะตัณหาเนี่ยดึงเราออกไป เราจะทำอย่างไรเพื่อเอาชนะเนื้อหนังตัวตนของเรา เราจะทำอย่างไรเพื่อเอาชนะ ซาตานวิญญาณชั่วที่ใช้ทุกวิธีทางที่ล่อลวงเราเพื่อที่จะให้เราเลิกติดตามพระเยซูเลิกเชื่อในพระองค์ เราจะทำอย่างไรที่ เอาชนะเหนือ ศาสนา ที่ซาตานใช้เป็นเครื่องมือ ทำให้เรา คิดว่าเราทำตามหลักศาสนาด้วยกำลังของเราโดยที่ไม่ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ไม่ต้องพึ่งพระเยซูคริสต์เราก็สามารถเป็นคนดีได้และเราก็สามารถที่จะเอาความดีเนี่ยเป็นเครดิตที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ พี่น้องครับเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะเอาชนะการล่อลวงของซาตานในเวลานี้ขอพระเจ้านำเรานะครับเราไม่มีความดีหรือสิ่งใดเลยที่จะสามารถที่จะเอาชนะความเสื่อมทรามของโลกได้นอกจากพระเยซูคริสต์ผู้ชนะโลก พระเยซูคริสต์ผู้ชนะเหนือซาตานวิญญาณชั่วพระเยซูคริสต์ผู้ชนะเหนือความตาย พระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์เท่านั้นที่สามารถที่จะช่วยเรา ให้ เอาชนะเหนือความเสื่อมทรามของโลกนี้ได้เอเมนนะครับฉะนั้นขอให้เราพึ่งพระเยซูคริสต์ให้พระเยซูคริสต์ครอบครองชีวิตถ้าพระเยซูคริสต์อยู่กับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา ยังไงก็ชนะ ถ้าเราอยู่กับพระองค์ให้พระองค์ครอบครองชีวิตของเรา ยังไงซาตานก็แพ้เราเอเมนไหมฉะนั้นพึ่งพระองค์เท่านั้นนะครับ จะไม่ถูกพิพากษาพร้อมไปกับโลกที่เสื่อมทรามได้อย่างไรนะครับเมื่อเรามาเชื่อแล้วยืนหยัดแล้วก็ก้าวเดินต่อไป ยืนหยัดอยู่ในความเชื่อแล้วก็ก้าวเดินในความเชื่อถึงแม้จะเจอกับการต่อสู้อย่างมากมายก็ตามนะครับ อย่าให้ โลกแล้วก็สิ่งของเนี่ยมา นำเราออกไปนะครับในพระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่า ในยุคสุดท้ายคนจำนวนมากจะเสื่อมทรามลงแล้วก็คนจำนวนไม่น้อยที่ละทิ้งความเชื่อไป พี่น้องครับเมื่อเราเดินอยู่ในความเชื่อแล้วก็ก้าวเดินในทางของพระเจ้า ถึงเวลาหนึ่งซาตานก็จะมาหลอกลวงเราว่าเฮ้ยคุณ คุณยังจะก้าวเดินไปในเส้นทางนี้อีกเหรอเห็นไหมคนรอบข้างคนอื่นเขาไปตามหาโลกวัตถุสิ่งของความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นเขามีกินมีใช้ทำไมคุณไม่เห็นเลยนะคน ดีอ่ะนะได้ดีมีที่ไหนอ่ะคนชั่วทำได้ดีเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดนะซาตานก็จะเข้ามาโจมตีแล้วก็พูดกับเราแบบนี้ แต่เราอย่าไปหลงเชื่อมันนะก้าวเดินต่อไปพี่น้องครับ จะไม่ถูกพิพากษาไปพร้อมกับโลกที่เสื่อมทรามอย่างแน่นอนถ้าเราไม่เชื่อฟัง มารซาตานที่เข้ามาล่อลวงเราเอเมนนะครับ จะประกาศเตือนคนรอบข้างให้มาเชื่อในพระเจ้าเพื่อจะไม่ถูกพิพากษาได้อย่างไรพี่น้องครับคำถามนี้สำคัญมากๆเลยพระพระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะเอาชนะซาตาน เอาชนะ โลกที่เสื่อมทรามนี้ ฉะนั้นเราต้องบอกกับคนรอบข้าง ที่ยังไม่ได้รู้ข่าวประเสริฐที่ยังไม่ได้รู้ความจริงนี้ เราต้องบอกกับคนอีกมากมายที่เขายัง อยู่ในความมืดแล้วก็หลงทิศหลงทางอยู่ในเวลานี้ให้มาถึงความสว่างได้รู้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด การกันดารอาหารสงครามข้าวของราคาแพงความยากลำบากเกิดขึ้นพี่น้องครับประเทศไทย ดูเหมือนว่าจะอุดมสมบูรณ์นะมีทรัพยากรนะมี ข้าวในนามี ปลาในน้ำนะในนามีข้าวแต่ยังมีคนอดอยากอยู่ ยังมีคนไม่มีจะกินอยู่ เป็นเรื่องแปลกประหลาดไหมครับชาวนาปลูกข้าวบอกว่าขายไม่ได้ไม่ได้ราคาแต่คนไทยกินข้าวราคาแพงไม่มีตังค์จะซื้อข้าวเป็นไปได้ยังไง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังบอกเราว่า โลกใบนี้กำลังจะเสื่อมทรามไปเรื่อยๆแล้วก็ กำลังอยู่ใน ความยากลำบากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็วันหนึ่งจะเจอกับการกระดานอาหารอย่างรุนแรง ฉะนั้นเราประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้ผู้คนกลับมาหาพระองค์พี่น้องครับในพระคำของพระเจ้าบอกกันว่าเหล้าองุ่นนะ แล้วก็ เถาองุ่นจะไม่ถูกทำลายใช่ไหมครับ คนที่ยึดมั่นในพระเจ้าคนที่ยึดในความจริงของพระองค์ก็จะไม่ถูกทำลายพระองค์จะดูแลเลี้ยงดูแล้วก็จะให้เรายืนหยัดได้โดยพระองค์ ฉะนั้นประกาศนะยึดถือทางของพระเยซูคริสต์แล้วก็ประกาศความจริงนี้ออกไป อย่าหยุดที่จะประกาศเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือสิ่งที่เป็นข้อคิด ชีวิตจากพระคำของพระเจ้าอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เปิดเผยให้เราได้รู้ว่าโลกนี้กำลังเสื่อมทรามลงไป มีสารพัดสิ่งที่เป็น สิ่งล่อลวงเกิดขึ้นในโลกใบนี้ เราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราต้อง เสื่อมทรามไปกับโลกและต้องถูกพิพากษาในวันสุดท้าย เราต้องการให้ชีวิตของเรานั้นมีชัยชนะเราไม่สามารถที่จะ ชนะได้ด้วยกำลังอันจำกัดของเราเองเราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราในการก้าวเดินในแต่ละวันพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป